สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาที่ผมตั้งหัวข้อไว้เนี่ยจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อนคือเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ย ผมไปส่งต้นไม้ที่ร้านพัสดุ ในชุมชนนะครับผมเป็นร้านพัสดุ รับส่งพัสดุในตำบลนะครับผมไม่ได้ในอำเภอเป็นตำบล ก็ขณะที่กำลังจะส่งอยู่เนี่ยก็ ไปเจอ คนในพื้นที่คนหนึ่งเขาก็ไปส่งผลไม้เนี่ยเอาไปให้ลูกหลาน นะครับอาจจะเป็นมะม่วงหรืออะไรนี่แหละเอาไปส่งเอาไปให้ลูกหลาน แล้วแกก็แต่งตัวมอมแมมมาเลยแกบอกว่าเจ้าของร้านก็ถามว่า ไปทำอะไรมาทำไมมอมแมมอย่างนี้แกก็บอกว่า ไปหว่านปุ๋ยข้าวมา ไปหว่านปุ๋ยที่นาข้าวมา แล้วแกก็บ่นว่า ปุ๋ยก็แพงน้ำมันก็แพงไม่รู้ว่าทำนาปีนี้จะได้กำไรหรือเปล่า เจ้าของร้านพัสดุก็บอกว่าก็ทำแบบคนนี้สิ เขาก็ชี้มาที่ผมเราก็บอกเนี่ยทำทำแบบนี้สิเขาก็ทำเกษตรแต่ทำเกษตรคนละอย่างซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยก็จะเข้าใจเพราะว่า ผมไปส่งต้นไม้เนี่ยแทบจะทุกวัน แกก็รู้ว่าผมมีรายได้วันละเท่าไหร่ แกก็บอกว่าเนี่ยทำแบบนี้สิเขาก็ถามอ้าวทำทำอะไรก็บอกว่าทำสวนผมก็ไม่ได้อยากจะพูดโอ้อวดพอดีทางเจ้าของร้านพัสดุเนี่ยโยนมาให้ผมให้ตอบคำถามผมบอกทำสวนเขาบอกทำยังไงปลูกอะไรบ้างผมก็เล่าให้ฟังว่าผมปลูกอะไรบ้าง แล้วบอก แล้วมีอะไรแนะนำจะให้ปลูกเขาก็ถามผมผมบอกว่าเอาง่ายๆเลยผมรู้ว่าพูดไปนะลุงก็ไม่เชื่อ พูดไปนะพี่ก็ไม่เชื่อผมหรอกไอ้ที่ผมทำเนี่ย มันจะได้ผล ดีกว่าที่พี่ทำอยู่ เอาง่ายๆผมก็เอาต้นฝรั่งที่ผมกำลังจะส่งเนี่ยฝรั่งกิมจูที่ที่กำลังจะส่งชูให้แกดูเนี่ยเอาต้นฝรั่งเนี่ยไปปลูก เอาแค่สิบต้นบนคะนาทดลองดูก่อนแค่สิบต้นบนคะนา แล้ว พอผ่านไปปีที่สามเนี่ย ไอ้ฝรั่งสิบต้นเนี่ย มันจะได้มากกว่าพี่ทำนาหนึ่งไร่พี่เชื่อผมหรือเปล่า ถ้าพี่เชื่อพี่เริ่มปลูกตั้งแต่วันนี้เลยแต่ถ้าพี่ไม่เชื่อ ก็ไม่ต้องทำ นี่คือ สิ่งที่ผมบอกไปผมรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่เชื่ออยู่แล้ว เพราะว่าอะไรคือไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนดื้อรั้นเลยหรืออะไรก็ช่างคือคนที่ทำเกษตรเชิงเดี่ยวมาก่อนเนี่ย เขาจะมีความเชื่อความศรัทธาในแนวทางของเขา ยากมากที่เราจะไปเปลี่ยนแปลงความคิดของเขาโดย ทันทีทันใด ผมก็แค่แนะนำเขาว่า ไปปลูก ทดลองปลูกก่อนแค่สิบต้นยี่สิบต้น แค่แนะนำก่อนเขายังไม่ทำเลย นะครับ ผมกำลังจะบอกว่าการจะเปลี่ยนแปลงวิธีคิดแบบนี้มันเปลี่ยนแปลงได้ยากมากคนเรามันมีความเชื่อกันคนละอย่างคนเรามันมีความศรัทธาคนละอย่าง ยากมากที่เราจะไปเปลี่ยนแปลงนะครับน้อยคนที่เราพูด ถึงแม้เราจะหวังดีขนาดไหนเขาไม่ค่อยเชื่อเราหรอก นะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดของคนเนี่ยมันจึงยากมากนะครับ เราสังเกตเรื่องอะไรเอาภาพใหญ่ๆที่ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังก็คือว่าอย่างเราเห็นเรื่องการเมืองเนี่ย คนคนกลุ่มหนึ่งเห็นว่า รัฐบาลที่บริหารเมื่อก่อนเนี่ยไม่ดี ก็คิดว่าจะเข้ามาเปลี่ยนแปลง แล้วจะทำให้เป็น ให้มันดีขึ้น แต่สุดท้ายแล้วเขาเข้ามา จัดการทุกอย่างได้หมดมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดหมดสุดท้ายมันก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าเขาไม่มีอำนาจเขาไม่มี ความรู้เขาไม่มี เขาไม่มีวิสัยทัศน์ที่จะเปลี่ยนแปลงแต่ว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงความเชื่อคนเนี่ยโดยเฉพาะทางด้านการเมืองเนี่ยมันยากกว่า คล้ายๆกับการคนที่ทำเกษตรเชิงเดี่ยวแล้วอย่าบอกให้เขามาทำเกษตรผสมผสานเนี่ย มันค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงยากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตอนนี้เทคโนโลยีเราเนี่ย มันไป มันไปในแนวทางโลกดิจิตอลละ การค้าขายการสื่อสารเนี่ยมันอยู่บนโลกออนไลน์หมดข่าวสารทุกวันนี้มันจะอยู่บนโลกออนไลน์หมด เราอาจจะบอกให้ทุกคนเนี่ยให้หลายๆคนเนี่ย ต้องศึกษา กับเรื่องเอ่อเรื่องโซเชียลเรื่องโลกออนไลน์ ใช้โลกออนไลน์ให้มันเป็นประโยชน์ เป็นเกษตรก็ต้อง ก็ต้องศึกษาเรื่องแบบนี้ นะครับศึกษาว่าโลกออนไลน์เนี่ยเราจะเอามาใช้ประโยชน์ทางด้านการเกษตรได้ยังไงเราจะเอามาขายสินค้าของเราได้ยังไงแทนที่เราจะผลิต และเอาไปขายให้นายทุน แล้วถ้าเราเอามาลองขายบนโลกออนไลน์ดูเนี่ยมันจะมีคนซื้อเยอะไหมหรือว่าซื้อส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งไปขายให้นายทุนมันก็ไม่มีปัญหานะครับผมอย่างน้อยๆไอ้อีกส่วนหนึ่งที่ขายบนโลกออนไลน์ได้เนี่ยมันก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้นแต่ ผู้คน คนที่ทำเกษตร เขาไม่คิดที่จะศึกษาเรื่องแบบนี้ทำไมผมถึงพูดแบบนั้นคือต้นไม้เนี่ยที่ผมขายอยู่เนี่ย กิ่งพันธุ์ที่ผมขายอยู่เนี่ยผมไปส่งที่ร้านพัสดุเนี่ย ผมไม่เคย <laughs> ผมไม่เคยเคยเคยเจอใครมาขายต้นไม้แข่งกับผม นะครับนั่นแสดงว่าอะไรครับผม ไอการขายกิ่งพันธุ์ของผมเนี่ยมีผมทำอยู่เจ้าเดียวในตำบลไม่มีคนอื่นทำ ไม่มีใครเห็นดีเห็นงามด้วยในสิ่งที่ผมทำ ผมก็ สบายดิเพราะว่ามันไม่มีคู่แข่ง นะครับมันก็สบายเพราะว่า คนเหล่านี้ยังไม่เชื่อว่าโลกออนไลน์เนี่ยมันเข้ามามีบทบาทในชีวิตเรา เขาจะไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยจะไม่พยายามเรียนรู้จะไม่ศึกษาพยายาม ก็จะแก้ตัวกันง่ายๆว่า เราแก่เกินไปแล้ว มันเป็นโลกของเด็กเด็กมันจะเรียนรู้ได้เร็วกว่าคนแก่ก็จะไม่อยากจะศึกษาไม่อยากที่จะรู้เรื่องเทคโนโลยี ไลน์มันใช้ยังไง YouTube มันดูยังไง Facebook มันใช้ยังไงเขาจะไม่พยายามศึกษาเพราะเขาคิดว่า มันมันหมดวัยที่เขาจะ ที่เขาจะไปศึกษาไปหาความรู้ละ นั่นนั่นคือความเชื่ออีกอย่างหนึ่งที่เราเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้เพราะว่าเขามีความเชื่ออย่างนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเขาไม่เข้าใจว่าไอ้การที่จะมาศึกษาเรื่อง โลกโซเชียลสื่อสารออนไลน์อะไรพวกนี้ มันใช้เวลาไม่ถึง วันเดียวมันก็รู้เรื่องแทบจะหมดแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเขาไม่เปิดใจรับมันมันเข้ามาแค่นั้นเองเรื่องของเรื่องก็คือว่าการที่จะเปลี่ยนความคิดคนได้เนี่ยคนคนนั้นต้องเปิดใจก่อน มีความอยากที่จะเปลี่ยนแปลงก่อนอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วอย่างผมนี่ก็เหมือนกันผมก็จะพยายามศึกษาเรื่องราวต่างๆที่เป็นความรู้ทางด้านการเกษตรเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยผมก็พยายามไขว่หา ศึกษาหาผมทำกิ่งพันธุ์ก็ผมก็จะดูว่าคนอื่นเนี่ยเขาทำกิ่งพันธุ์แบบนี้ โอ้มันสวยนะผมไปเคยซื้อเขามาโอ้โหมันสวยของผมผมก็พยายามพัฒนาไปไปตามเขาคือผมจะพยายามทำตัวเป็นคนที่ น้ำไม่เต็มแก้ว ใครเติมมาเนี่ยก็ยังไม่ล้นยังเติมได้อีกเยอะ อย่างผมเนี่ยถึงแม้จะอายุเยอะประสบการณ์เยอะ ความรู้ก็ ความรู้ระดับผมและความรู้เดี๋ยวนี้สมัยนี้ปริญญาตรีมันก็เหมือนการจบป สี่ เมื่อสมัยเมื่อสามสิบปีก่อนนั่นแหละ เพราะฉะนั้นไอ้ความรู้ผมเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะ เพียงแต่ว่า เราศึกษาหาความรู้ตลอดเวลา เปลี่ยนแปลงตัวเองได้เสมอถ้ามันมีแนวทางที่ดีกว่าอย่างไอ้ที่ผมพูดเนี่ยผมบอกไอ้ปลูกอย่างนี้มันดีนะทำอย่างนี้มันดีนะแต่ถ้ามันมีแนวทางอื่นที่มันดีกว่านี้ผมก็พร้อมที่จะรับฟังและพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตามสิ่งที่มันดีกว่า นั่นคือ การใช้ชีวิตในโลกปัจจุบัน ต้องเปลี่ยนแปลงตามโลก ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงตามโลกเรายังงมงายอยู่กับเรื่องเดิมๆงมงายกับความสำเร็จในเรื่องเก่าๆ โดยเฉพาะคนที่มีอายุอย่างอย่างอย่างพวกเราเนี่ยอย่างผมเนี่ย อายุห้าสิบปีก็จะไป พูดเรื่องความสำเร็จสมัยหนุ่มๆสมัยเด็กๆอยู่ มันหมดแล้วมันหมดยุคแบบนั้นแล้วเด็กรุ่นใหม่เนี่ย เขามีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเพราะฉะนั้นเขาจะเก่งกว่าทุกวันเขาจะเก่งกว่าเราทุกวันและไอ้ประสบการณ์ที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยถ้าเด็กสมัยนี้เขาไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์เรียนรู้เรื่องราวต่างๆเรื่องราวเดิมๆเนี่ยเขาจะพัฒนาตัวเองให้เก่งกว่าเราได้อีกมากมายนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่บางคน อาจจะเป็นห่วง เรื่องลูก ลูกมันจะไม่โตรู้ว่าลูกมันจะลำบากก็พยายามขวนขวายหาเงินให้เขาเยอะๆเก็บรอมสะสมทรัพย์สินไว้ให้เขา มันก็เลยทำให้เราทำงานหนัก ทำงานเพื่อลูก กลัวลูกจะ ลำบากในภายภาคหน้าเราทำอย่างเดียวเลยทำให้ลูก แต่ ผมอยากให้เพื่อนๆที่มีความคิดแบบนี้เข้าใจว่ารุ่นลูกเราเนี่ยเขาจะหาเงินได้เก่งกว่าเรา เขาจะมี วิธีการที่ดีกว่าเรา ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับผมว่าเด็กรุ่นใหม่ที่หลังๆออก ต่อจากรุ่นหลานเรารุ่นลูกเราเนี่ย มันจะพัฒนาได้มากกว่าเราเยอะเพราะฉะนั้นอย่าไปอย่าไปเราอย่าไปคิดเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ว่าลูกมันคงไปไม่รอดหรอกถ้าเราไม่ช่วยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องเปิดใจกว้างยอมรับ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในเรื่องเดิมๆหรือถือยึดมั่นในถือมั่นในไอ้เรื่องราวที่เราประสบความสำเร็จเพราะว่าไอ้เรื่องราวที่ประสบความสำเร็จเราอาจจะไปคุยให้เด็กรุ่นใหม่ฟังเนี่ย มันอาจจะล้าหลังไปแล้วนะครับ ดังนั้นเปลี่ยนแปลงนะครับผมใครที่ ยังทำเกษตรเชิงเดี่ยวอยู่ ใครที่ยังคิดว่าไอ้เรื่องราวที่เราทำอยู่เนี่ยมันประสบความสำเร็จดีแล้วเนี่ยอย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเอง เพราะว่า โลกมันเปลี่ยนแปลงทุกวัน อย่า เชื่อและศรัทธา ในแนวคิดแบบเดิมๆเปิดใจให้กว้างยอมรับสิ่งใหม่ๆ แล้วเราจะพัฒนาตามโลกเราจะไม่ล้าหลังตามโลกเหมือนอายุของเราที่มันล่วงเลยไปเรื่อยๆถ้าชอบคลิปนี้ สาระแบบนี้ก็ช่วยกดแชร์และช่วยกดติดตามให้ด้วยครับผมสวัสดีครับ